นะครับ ก็ทำไมไม่โหแบบร้องไห้อะไรเลย คือเข้าใจว่าเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเสียงมาเสียงอะไรสักอย่างซับมาเพราะว่าถ้าเราไม่พูดเราจะดูคนไม่สนใจ เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่อีกรอบอีกรอบนะ เรามีเวลาเท่านี้อ่ะ
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เหยียบตีนด้วย ครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรารวมพลกันเนาะของปีนี้ก็ ปีเอ้ยไม่ใช่ปีหน้าเอาปีนี้ก่อน
เอาปีนี้ก่อนเอาปีนี้ก่อนเอาปีนี้ก่อน
คือมุกอะไร ก็ครั้งต่อไปหรือว่าอีเวนต์ต่างๆก็ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราแบบนี้นะครับก็วันนี้มากันเยอะมากๆพวกเราก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ชั้น2ชั้น3เต็มหมดเลยก็ขอบคุณมากๆนะครับหวังว่าอีเวนต์ต่างๆหรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆก็จะมาให้กำลังใจเยอะๆเหมือนกันนะครับ อะไรนะ คอนเสิร์ตอะไร ก็คอนเสิร์ตต่อๆไปที่จะเกิดขึ้น เราไม่หลุดหรอกเรามีสติพอ
มันสตาร์ทเครื่องหน่อยมันสตาร์ทเครื่อง
ก็อันนี้เป็นรวมพลครั้งแรกของผม
เฮ้ย น่าจะพูดเหรอน่าจะพูด
พูดลาพูดลาหน่อยพูดลาหน่อย
เมื่อกี้มีคนบอกผมว่า นัดจับไมค์ล่าสุดตอนไหน ไม่ก็แบ่งให้น้องพูดไงโอ้โห ไม่คิดถึงเราเหรอ ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่นะ LYKYOU บ๊ายบายเดี๋ยวไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูปรวมหนึ่งที ยัดกันเป็นซาลาเปาไม่ได้ข้างหน้า ยัดยังไงดีวะ
เดี๋ยวขอ LYKN เซลฟี่กับทุกคนหน่อยนะครับ